Baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I
น้องคานครับ น้องคานช่วยดูแลน้อง คีระเนาะ เก่งมากเลย มาอยู่ด้วยกันสองคนเนาะ เป็นเพื่อนกัน นะครับ ใจดีมากคุณพ่อคาน
safe. And then I smashed into that golden face. And for the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light. And at the same time, I realized, oh baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. Oh, baby, as long as I got you. Oh, baby, baby, as long as you want me to.
บ๊ายบายค่ะนะ
Mm-mm. As long as I got you, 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 you. As long as I got you. We faced the dark like if we weren't scared. Close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. 'Cause in the nighttime, I'm by your side. Oh, baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. Oh, baby, as long as I got you. Oh, baby, baby, as long as you want me to. Uh-uh-uh. As long as I got you, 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 you. As long as I got you.
จัสมิน หนูสองคนกลับมารักกันอีกแล้ว บางช่วงก็แบบห่างๆกัน บางช่วงก็มารักกันอีกแล้วนะคะ คุณแม่ลูกบุญธรรมเนี่ย หืม แล้วอยู่ดีๆหนูจะมากินนมคุณแม่เขาได้ยังไงลูก เขาไม่มีนมแล้ว โอ้ยหานมใหญ่ เด็กน้อยไม่รู้จักโต หืม จัสมิน หืม หืม ได้เวลาทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องเคลียร์งานทั้งหมดให้เสร็จค่ะ คือแบบว่ามันจะแบบยุ่งๆช่วงวันจันทร์อังคารพุธเงี้ยค่ะ แล้วพอวันพฤหัสศุกร์ก็จะต้องมายุ่งกับงานในคอมเนี่ยค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับว่าเหมือนงานบีไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วมันแบบยิบย่อยละเอียดมากอะค่ะ ก็เลยใช้เวลานิดนึงในการทำงานแต่ละวันค่ะ แต่ข้อดีที่เราแบบทำงานที่บ้านมันก็ ก็คือแบบสบายๆค่ะ ก็เปิดหนังฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ หนูครับ เดี๋ยวเขาจะมาติดแอร์ลูก เดี๋ยวหนูสองคนออกมาจากห้องนี้ก่อนเนาะ ไปออกมาเดินเล่นข้างนอกก่อนมา มาแล้วออกมาแล้ว ป่ะ ก็เมื่อกี้เขาโทรมานะคะ ว่าเดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีเขาจะมาติดแอร์ให้ในห้องตาตามีแล้วค่ะ คิระ คิระออกไปเดินเล่นข้างนอกไหมลูก หืม หรือว่าหนูจะอยู่ในนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าหนูเป็นเด็กเรียบร้อย หนูไม่กวนเขาหรอกเนาะ ใช่ไหมครับคนเก่ง แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องหอบของหอบอะไรมา หนูไปอยู่ข้างนอกดีกว่าปะลูกปะ อันนี้เป็นอัลบั้มรูปของรีวายนะคะ ซึ่งสั่งทำไปแล้วแบบเออเพิ่งมาถึง คือไม่ทันตอนที่เขามารับน้องอะค่ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเอาส่งไปรษณีย์ไปให้เขานะคะ รูปตั้งแต่ตอนเล็กๆ น่ารักมากเลยรีวาย
Than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy.
เขาก็ติดแอร์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็คือตอนแรกอะไม่คิดจะติดห้องนี้เพราะว่าไม่คิดว่าจะปิดอะจะเปิดแล้วก็แบบให้มันเชื่อมกับห้องนั่งเล่นเลยอะค่ะ นี่ค่ะจริงๆแบบว่าจะต้องเปิดประตูทั้งหมดแต่ปัญหาคือ คือน้องแมวเขาจะแบบไปฉี่ในห้องตาตามิอะค่ะแล้วแบบเสื่อตาตามิเนี่ยมัน มันมันจะสกปรกแล้วก็พังง่ายเกิดแมวแบบไปข่วนๆอีกก็เลยต้องปิดห้องนี้ไว้เลยอะ ไปมาก็เลยอะสงสัยต้องใช้แอร์แล้วแหละก็ ติดแอร์ซะเลยค่ะ
Backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. 'Cause in the nighttime.
หืม นี่ครูกลับมาเหรอลูก
ฮะ
ครับ
いやさ、友達できてなんか話してた。誰か
ลิน่าเหรอ
うん。
มากับเพื่อนเหรอ
違う。なんかね、話してて。
กับใครอะ
知らない。
ฮะ
友達になんかバイバイしてた。うん。
อ๋อ รินะเขาบ๊ายบายเพื่อนเหรอลูก ก็ก็เพื่อนเขาไหมล่ะ
ないよ。
เฮ้ยอะไรงง รินะทำอะไรอยู่คะ ลิคูบอกว่าหนูบ๊ายบายใครอะลูก หนูบ๊ายบายใคร เมื่อกี้หนูบ๊ายบายใคร หนูคุยกับใครคะเมื่อกี้ลิคูบอกว่ารินะบ๊ายบายใครไม่รู้ ฮะ
え
ฮะ
I'm done with ache, 'cause I'm done with fake. Oh, baby, when you hold me, I rather lost my sense.
โอเคโอเค ก็เดี๋ยวบีกับรินะจะออกไปออนแป๊บหนึ่งนะคะ ไปซื้อของให้รินะค่ะ ขับรถประมาณห้านาทีก็ถึงอีออนนะคะ
Baby, baby, as long as you want me to, I'm done with the breaks. As long as I got you.
ซื้อก่อนลูกลดครึ่งราคาโอเบนโตะ นี่น่าอยากจับเถอะเอาไหม กินเนี่ยเหรอคะโอ้โหได้ได้ได้โอเค
これ。
อันนี้เอาอันนี้
いいな
โอเคเอามาหนึ่งอันลูกเอาสตรอเบอรี่มาเลยลูกมา นี่นี่นะอัมปังแมน
ぁ。
And then I smashed into that golden face. For the first time, I don't run away. We
คือวันนี้เราจะมาซื้อเกมให้รินะนะคะ เพราะว่ารินะเขาเอ่ยปากเองว่าอยากจะได้เครื่อง Nintendo Switch เป็นของตัวเองค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยจะซื้อให้หลายเขาก็แบบไม่เอาไม่เอาเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น แล้วทีเนี้ยอยู่ดีเมื่อวานเล่นเกมสปอร์ตกันอยู่เขาบอกว่า เออรินะอยากเล่นนะมัมหมาซื้อให้หน่อยก็เลยอ๋อได้ได้เพราะหมาจะซื้อให้หนูนานแล้วแหละ
この紫、これは何色？
มุราสกิเหรอไหนไหนให้มาดูซิ สีอะไรอะลูก เออสีบลูนะลูกไม่ใช่มุราสกิไม่ใช่สีม่วงลูก
あー、ピンク色やだ。
เอา
黄色。
เอาสีเหลืองเหรอ แล้วไม่เอาสีชมพูแล้วเหรอเนี่ย
うん、やっぱり黄色ない。
โอ้ยไหนขอดูหน่อยค่ะ
はい。
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ママ、やっぱりやこれも、うん、これ。
คือมันก็ต้องซื้อกระเป๋าด้วยเนาะ ซื้อกระเป๋าแล้วก็ซื้อฟิล์ม ฟิล์มติดด้วย นี่ต้องซื้อฟิล์มไปอีก อ่าเลือกเกมก่อน เกมที่บ้านเรายังไม่มีนะ
あれ。
เกมนี้เรามีหรือยังลูก
いや、ないよ。
อ๋อไม่มีใช่ไหม โอเคงั้นได้
うん、これないやつ。
มันแบบมีช่วงหนึ่งค่ะ เกม Ring Fit เนี่ยค่ะ หายากมากค่ะ ตลาดก็ไปซื้อมาแพงๆนะคะ หมื่นกว่าเยน ซื้อที่เขามาลงขายแล้วเล่นประมาณแบบหนึ่งบอกโอ๊ยไม่ไหวเล่นไม่ไหวเหนื่อย ขายทิ้งค่ะ แล้วพอมาตอนนี้ราคาปกติแล้ว แปดพัน กว่าเยน โอเคใช่ไหม ได้หมดแล้วเนาะเกม
これ、もうこんないっぱい。
เคส แล้วก็ฟิล์มครบ โอเค
これ買いたい、お誕生日。
โอเค วันเกิดค่อยมาซื้อหูฟังนี่เนาะ โอเคได้ค่ะ
うん、あとは。
เดี๋ยวแวะเซเว่นก่อนนะคะ ซื้อของอีกนิดนึงค่ะ ซื้อซุปก่อนนะคะ ซุปอันเนี้ยอร่อยมาก ทั้งเลโอทั้งป้าป่าชอบมากค่ะ แล้วก็มาซื้อที่ป้าป่าชอบกินค่ะ ซื้อวันก่อนสี่อันหมดแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้เหมือนจะออกใหม่ เครื่องดื่มพุดดิ้งค่ะ นี่นะเอาไปให้ริคุด้วยลูก สองอันลูก สองอันให้ริคุด้วย
ど
หุยสีเหลืองสวยอะลินะ เฮ้ยชอบสีเหลืองอะลูก เมื่อก่อนก็ชอบเลยอะสีเหลือง อันนี้ลินาลินาเอาไว้ห้องลินาดีกว่า เอาไว้ชาร์จแบตอันนี้โดยเฉพาะ ไม่ไปปะปนของพี่ๆเขา ก่อน
うん。
อื่นเราจะต้องแปะฟิล์มก่อนลูก หน้าจอจะได้ไม่ไม่ไม่พังนะ
先に開けます。
นี่แล้วก็เออเวลาหนูเลิกเล่นน่ะหนูเอาใส่เคสด้วยนะ พี่หนูไม่เคยใส่เคสก็เลยวางกันแบบมั่วซั่วไปหมดเลย มันได้ไม่พังเร็ว
か
โหยน่ารักมาก เข้ากับสีเหลืองมากดูสิ โอ้โห เซ็ตกันมากเลยลูก
入れるかな？入れれるかな？あ。
เราต้องเลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะเด็กเขาจะถนัดภาษาญี่ปุ่น
日本。
อันนี้คือเกมที่ลีนาเขาเลือกนะคะ เป็นเกมดิสนีย์ค่ะ ก็เหมาะกับเด็กผู้หญิง เป็นเกมที่บีเองก็ชอบด้วย อ่ะลีนาฝึกใส่เกมก่อนลูกอ่ะ รู้ไหมว่าใส่ตรงไหน
どこ？ここ。
ใช่ค่ะ เก่งมาก แล้วก็เปิดออกมา
ちょっと待って。
ถ้าหนูเลิกเล่นให้หนูเอาเกมใส่กล่องไว้นะ ไม่งั้นมันจะหายเข้าใจไหมคะ
うん。
โอเค
あ、見て。
อ้าวดิสนีย์
ディズニー。
แบบคิดถึงตัวเองตอนเด็กๆอะค่ะ แบบอ่านภาษาญี่ปุ่นก็ไม่เป็น แต่เล่นเกมญี่ปุ่นต้องมั่วๆเอาอะค่ะ
え、
แล้วแบบ
えですね。
เด็กญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ รู้อ่านออกเขาก็เล่นเกมกันอย่างสนุกเลยอะค่ะ
こっちこっち。
Than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me. As long as I got you. Oh, baby, as long as I got you.
あ、見て、ここに来た。を信じる人の国だよ。
นี่ค่ะ ข้อดีของเกมนะคะ ก็คือฝึกอ่านค่ะ เพราะเราต้องอ่านข้อความที่ตัวละครน่ะเขา
大丈夫だしだんだ。
พูดให้เราฟังอะค่ะเนี่ยค่ะ เขาก็ทำออกมาให้เด็กอ่านได้อะค่ะ
ママ。
ส่วนเครื่องสีฟ้าเนี่ยของบีเองนะคะ แต่ไม่รู้ใครไปทำอะไรดูหน้าจอค่ะ
ママ見て、ミッキーについてきた。
ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่าจะลองมาเปิดดู
君の新しい友達だ。この子声おかしいよ。
<laughs> โดนนั้นเขาพูดฟังไม่เคยรู้เรื่องอะลูก พูดอะไรก็ไม่รู้ คือเกมกับเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะ ทุกคนแบบจะมีเครื่องเกมเป็นของตัวเองค่ะ เหมือนเพื่อนเลโอริคุคือทุกคนมีกันหมดนะคะ แล้วทีเนี้ยตอนที่ไปคุยกับคุณครูริคุที่เขาบอกว่าริคุอะแบบไม่ค่อยมีสมาธิเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกคุณครูว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ให้ริคุเล่นเกมเลยดีไหม คุณครูบอกว่าไม่ได้ เด็กๆเขาจะต้องเล่นเกม
早く
ถ้าเขาแบบเหมือนกับว่าเพื่อนๆทุกคนเล่นหมด แล้วเขาแบบไม่ได้เล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ママ、
มันก็จะแบบน่าสงสารนะครับ
やった。
อะไรอย่างเงี้ย ครูเขาก็พูดมานะคะ
か。
คือเล่นเกมเล่นได้ แต่ไม่เล่นมากเกินไป
拍手ありがとうりなりな。
แล้วก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จทั้งหมดก่อนถึงจะเล่นเกมได้ แล้วก็เล่นตามเวลาที่เรากำหนดค่ะ เท่านี้
あなたの宇宙
มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับ
でも
ชีวิตการเรียนหรืออะไรนะคะ คือแล้วก็อย่างหนึ่งคือเกมมันไม่ใช่ของสำหรับเด็กอย่างเดียวนะคะ เกมเนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ แบบประมาณว่าผู้สูงอายุคุณตาคุณยายในโฆษณาก็มาเล่นกับเด็กอะไรประมาณนี้เลยนะคะมันคือ entertainment อย่างหนึ่งของชีวิตคนญี่ปุ่นเขาอะค่ะ
ねえ、あんたとお尻は好きか。みんなメガネ入ってない。あ、出た。
เวลาเราดูทีวีเนี่ยจะเห็นโฆษณาเกมเยอะเลยนะคะ
中で、
เกมอะไรออกใหม่เขาโฆษณาทันทีเลยค่ะ
なんだ。
ก็เหมือนกับมันมันมีความใกล้ชิดกับคนญี่ปุ่นมาก พวกเกมอะไรเงี้ย ส่วนบ้านเราเนี่ยค่ะก็คือบีแล้วก็ปะป่าเนี่ยก็เป็นคนชอบเกมค่ะ เพราะฉะนั้นบ้านเราอะเกมเยอะ เกมออกใหม่ลูกไม่ต้องบอกนะคะ
あ、さっきの子だ。
เดี๋ยวซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
あの子は、なんか尻尾変な風になってる。
มิกกี้
はい、これ。
จะให้วางตรงไหนลูก
ここ。
บ้า ทำไมไปวางตรงนั้น
わかんない。
อันนี้กูเขาจะอุ้มให้นี่กูอุ้มดีกว่า
ほら、この子はリックスリックスリックスって言う。ほら、血目出した。ほら。
หนูดูน้องด้วยเลย โอ้โห ดูน้อง โอ้ยน้องตก <laughs>
リブ
Together till we got it right. Ups and downs through many days and nights. You appear to be my guiding light, and at the same time, I realized,
一クマさんが、うん。
oh baby,
แล้วแล้วหนูใส่หมวก ทำไม
when you hold me, I rather lost my senses
クマさんが
than be lonely. 'Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you.
อย่าเข้าไปใกล้ทีวีดิคุ
Oh, baby,
เออ ไม่ต้องใกล้ ก็ได้
as long as I got you.
เออ อยู่ประมาณนั้นแหละ
Oh, baby, baby, as long as you want me to. Mm-mm. As long as I got you, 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 you. As long as I got you. We faced the dark like if we weren't scared. Close to each other's backs without no fear. Hold on and waited for the sun to appear. 'Cause in the nighttime, I'm by your side. Oh, baby, when you hold me, I rather lost my senses than be lonely. 'Cause baby, when you touch me,
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
As long as I got you. Oh, baby, as long as I got you. Oh, baby, baby, as long as you want me to. Uh-uh-uh. As long as I got you, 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 you. As long as I